ครับ
มาในส่วนของการกระตุ้นการท่องเที่ยวกันบ้างที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ จังหวัดนราธิวาสได้ต้อนรับสมาชิก SOC จาก 14 จังหวัดภาคใต้ โปรโมทแหล่งท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจในงาน Meeting SOC Narathiwat ค่ะ นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสให้การต้อนรับสมาชิกชมรม SOC หรือชมรมรถจิ๊บโบราณในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ และสมาชิกชมรม SOC จาก 14 จังหวัดภาคใต้ ในงาน Meeting SOC Narathiwat ณ บริเวณชายหาดอ่าวมะนาว อำเภอเมืองนราธิวาส เพื่อโปรโมทการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจ กิจกรรมมีการทำความสะอาดชายหาดอ่าวมะนาว การประมูลอะไหล่รถจิ๊บและจำหน่ายเสื้อนำเงินไปช่วยเหลือเด็กกำพร้า และช่วยเหลือศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิด หรือตาดีกา ที่ยังก่อสร้างไม่แล้วเสร็จ รวมทั้งเป็นกองทุนสวัสดิการแก่ผู้ด้อยโอกาส ผู้ยากไร้ ผู้ป่วยติดเตียง นอกจากนั้นก็ยังมีการแสดงลิเกฮูลู การขับร้องเพลงปักใต้บ้านเราสองภาษา การแสดงโฟกซอง การแสดงรองแงง และการจำหน่ายสินค้าชุมชน นอกจากนี้ขบวนรถโบราณยังได้เดินทางไปยังวัดเขากง และแห่ขบวนรอบเมืองนราธิวาสอีกด้วยค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสก็กล่าวว่ากิจกรรมครั้งนี้เป็นการประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักและสัมผัสความงดงามของแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดนราธิวาสมากขึ้นนะครับ ตลอดจนสัมผัสวิถีของสังคมพหุวัฒนธรรม ซึ่งจะเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีและกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ครับ